สบายดีสบายดีเนาะทุกคนมื้อนี้กลับมาพบกับน้องตุ๊กในช่องสาวลาวชำเหนือ Channel <laughs> มื้อนี้กลับมาพบกับน้องตุ๊กเนาะมื้อนี้น้องตุ๊กสิพาทุกคนไป เฮ็ดแจ่วตัวแมง ตัวแมงอันจีนายเนาะ ตัวแมงจีนาย ตัวแมงจีนายถ้าภาษาไทยน่าจะเอิ้นจิโปมอืมประมาณนั้นเนาะทุกคน เดี๋ยวเราไปเฮ็ดแจวกันเลยเนาะทุกคนเนาะแจวหรือว่าทางไทยน่าจะเอิ้นป่น ป่นตัวแมงจิโปม อยู่บ้านน้องตุ๊กเอิ้นตัวจีนายเนาะ <laughs> เพราะมันเยอะกันตัวจิ้งหรีดหน่อยนึง <laughs> จีนายจิโร่ตัวจีนายจิโร่ อาหารจะหากินในช่วงนี้เนาะทุกคนเนาะตัวนี้ ตัวแมงตัวแมง มื้อหน้าจะเอาตัวจักจันมามาถวัดกิน มื้อนี้กับบะเมียนได้หลายนะทุกคน ไปกันเลย <laughs> ว่าน้องตุ๊กไปตลาดอ่ะน้องตุ๊กก็เลยได้โตตัวแม่งันจีน่ายนี่มาน้องตุ๊กก็เลยว่ามาเฮ็ดอันป่น กับลวกผักเนาะแซ่บๆกิน เดี๋ยวไปไปกันเลย ไปเฮ็ดกันเลย
อันนี้เท่าไหร่มันนะ มันก็มีกัน ใส่เตะมันกินที่ในล่าง
มันจะไม่กัดมือใช่ไหม <laughs> ล้างมันเหอะสะอาดสะอาดกัน แม่ครัวอันน่ะอ่านนั่นสิบอก น้ำมันสิ โอ้โหทำไมคนอย่างนั้น อีกหนัง ทุกคนเฮาได้ล่างอัน ล่างตัวจีน่ายเรียบร้อย เฮาก็เลยสิมาคั่วหมดเอือดกระเทียมหอมบัวเนาะใส่เกลือไปหน่อยนึง มื้อนี้สายแล้วเนาะน้องตุ๊กอันตื่นสวย <laughs> มองอย่างตุ๊กตื่นสวยเนาะ มื้อนี้ว่าสิออกไปหาหมูน้อยหนึง ส่วนหมูกินสมกินแซวเนาะ ไปหา ครอบครัวสายปวนเนาะทุกคนเนาะ <laughs> บ่แม่นสายปานเด้อสายปวน <laughs> ครัวอ่ามักเพชรนี่มันเป็นมักเพชรขี้หนูเนาะทุกคนเนาะนี่เนาะ พริกขี้หนูหรือมักเพชรขี้หนูเนาะ น้องตุ๊กบ่มีมักเพชรไงอันนี้เพราะว่าน้องตุ๊กซื้อมักเพชรขี้หนูมาเหมือนนั้นลืมซื้อมักเพชรอันนี้ แล้วมัก จ้า มักเพชร นี่ค่ะก็ ต่อไปค่ะจะมาขวดจี้นายเดี๋ยวทุกคน ใส่ลงไปทางน้ำเลย ใส่เกลือ อ่ะอยู่ชำเหนือเนาะเขาจะเอาตัวนี้มาแล้วก็ขัวเซอกับหน่อไม้สุกกระเสียบเลยทุกคน แต่น้องตุ๊กจะมาเฮ็ดป่นก่อนข้าวหน้าน้องตุ๊กจะมาเฮ็ดขัวใส่หน่อไม้ส้ม เฮ็ดเจียวหรือว่าเฮ็ดป่นเนาะ คล้ายกันบ่ว่าทุกคน <laughs> แห้งละน้ำแห้งละ เว้ย ใส่น้ำมันนิดนึง น้ำมันกระเบิด เดี๋ยวลุงตุ๊กไปเอาน้ำมันมาเติมน้อยนึงก็เด้อ หวานมากมาย หัวไปจ้าก็จะกรอบ เอาทุกคน มันก็เหลืองกรอบเกือบได้ทีแล้วเนาะทุกคนเราก็จะคั่วต่อไป เดี๋ยวนี้มันกำลังแบบนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มแต่แบบมันก็เหลืองกรอบ มันกำลังจะกรอบ เดี๋ยวนี้น้องตุ๊กได้ค้อนไทยลงไปแล้วเนาะทุกคนเนาะมันอาจจะค่อนๆขึ้นหน้าน้องตุ๊กน้อยนึง เราก็จะค่อยๆคั่วไป มื้อหน้าซื้อกบมาเฮ็ดกะเพรากบบ่คือแซ่บ ว้ายตกว้าย ทุกคนโอเคสุกแล้ว สุกแล้วจ้า เดี๋ยวไปตำกันเลยเนาะทุกคน น้องตุ๊กขอโตตำนี่กันเนาะ วันนี้เราก็เอาตัวจีน่ายที่เราขัวเซลงไป ขอใหญ่บ่ เจียวแมงเคียงนี่เนาะทุกคน อยู่บ้าน พี พี เอฟ ซี เฮ็ดหยังกินนะแซ่บแด่แนะนำเด้อ นี่น้องตุ๊กก็ซอยลงไป ซอยลงไป เสื้อหอมลงไปเนาะอ่ะน้องตุ๊กเห็นนั่น เห็นบางคนเขาเสื้อปลาแดกเนาะเขาเสื้อหอมนั่นนี่ตำแล้วล่ะ ก็เอาน้ำปลาแดกซื้อแต่ว่า น้องตุ๊กเฮ็ดแบบแห้งเด้อน้องตุ๊กบ่เฮ็ด ไป เสร็จแล้วจ้าแจ่วจีน่ายหรือว่าป่นจีน่ายเนาะ ชิมเบิ่งก่อน โอเค ทุกคนเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กก็ได้ เฮ็ดแจ่วแม่ <laughs> จะออกแจ่วแมงเคียง <laughs> เฮ็ดแจ่วโตจีน่ายสิเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะเด้อทุกคนแซ่บรับประกันความแซ่บอ่าหรือว่าป่นโตจีน่ายเนาะถ้าว่า อันนี้น้องตุ๊กเฮ็ดแบบแห้งๆเนาะถ้าว่า เราอยากป่นแล้วอยากมีน้ำหั้นนะอยากแบบอยากจำแบบมีน้ำเราต้องเอาน้ำปลาแดกหั่นมามาซื้อเนาะคนๆปรุงรสให้ ออก เค็มๆนัวๆ <laughs> เค็มๆนัวๆแซ่บแน่นอน มื้อนี้น้องตุ๊กบ่บ่ค่อยอันนั่นปานใดเพราะว่าน้องตุ๊ก น้ำเข้าหูแล้วแบบ น้ำเข้าหูแล้ว เอาอันบัตเตอร์พันหูหั่นน่ะมาพันหูแล้วมัน มันรู้สึกเจ็บหั่นน่ะก็เลยแบบเบื้องนี้หูอื้อไปเลยหูแบบหูดับไปเลยบ่ได้ยินหั่นน่ะเบื้องนี้ สิได้ไปหาหมอมื้อนี้ สิได้ไปหาหมอ ก็เลยว่า กินข้าวแล้วก่อนสิไปเนาะ เดี๋ยวอ่ะน้องตุ๊กเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กกะทาผักลวกหรือว่าผักต้มเนาะทุกคนมากินกับแจ่วโตจีน่ายของน้องตุ๊กเรือป่นโตจีน่ายนั่นเองเนาะทุกคน มาเด้อมากินกัน มาเด้อมากินกัน <laughs> ถาต่อไปนะแป๊บนึงอืมทุกคนนี่เนาะพร้อมกินแล้วเด้อแซ่บๆแน่นอน เดี๋ยวมาซีมก่อน ติบข้าวแม่มาบ่มาเด้อกินนำกันเด้ออืมกับหมักทั่ว อืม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 คืนขมๆเนอะรสชาติแจ่มจะเอาเอาเป็นแบบมัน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 นัวๆเนาะทุกคนเนาะน้องตุ๊กมักประเภทตัวแมง <laughs> น้องตุ๊กมักกินแบบประเภทตัวแมง กับกับผักแบบนี้เลย กินต่อ
แล้วกินเจ้าที่น่าแซ่บ
ตัวเจียวตีนายเจียวตีนายเสียบ่
แซ่บ
จะเฮ็ดกินให้เถื่อไอ้แม่
บ่ได้เฮ็ด
บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดกินเถื่อ
บ่ได้เฮ็ดขัวก็ขัวกินเต็งโต
ก็คืออันนั่นเนาะ
อืม
แกงมันฝรั่งแต่ว่าอันนี้หอม
นี่หอมนี่นัวปะ
อืมอ่ามันกินขิว อืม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 
แซ่บ
หนังข้างนี้รู้สึกว่าตุยอ่ะ <laughs>
กินข้าวเหนียวเห็นอันนี้ละเบียร์บายนั่นนี่จังแซ่บ
แต่อาการมันยังไข้เลย
ยัง
เป็นอะไร
เจ็บมืออยู่ยังอยู่ เมื่อคืนก็ประวัติส่วนพอมาบ่มาสักเทื่อ
เป็นเลย
นางบ่ได้เด้
อืม
จนมาเขาผ่าเม็ดนางแต่ตุสนุ่มกี่คนนึง
อืม
ลูกเคนจนไปนอนก่อน จะภาพซะหน่อยแล้วก็เลย
จะเมาหรอ
เมา
อืม หาคืนเออ
เมื่อคืนน้ำเนิน
อืมเหลืองมาแล้วบ่คืนเนาะ ตอนเป็นหน่วยสีขาวๆหรือว่าคืนถึงเห็น <laughs> แสบ แสบมากมาย
โอเคก็นอนก่อนลงหน่อยก็นอนก่อนคืน
ตอนอีแบบป้ายของเขานั่นหรอล่มแล้วเหรอ
เดี๋ยวแล้วเขากินข้าว
อ๋อ
เขาหายพอ แต่ว่ามีไอโนไม่ไหวยามเด้อไหวยามมีเวียกไม่งาน
สหายพอแล้ว
<laughs> ปะ คงว่าไปลาเขาเขาล่มเวียกจนแหลก เขากินข้าวแล้วเขาป่า ไม่เคยว่าพบเจอซะ
เป็นเด้อใช่ปะ
เป็นเด้อว่าสิมาสากันยังดีก่อนบ่มา
จะถามว่าหรืออะ
ถาม ถามแม่ว่าตุ๊กบ่ได้มา
อืม ผักก็หวานๆดีอะ
ว่าเนาะ
อันนี้ซื้อทางอยู่ทางนอก
เดี๋ยวเขากับบ้านธรรมศาสตร์ผัก
อืม เสียบบ่เสียบบ่ฮู้เลยทุกคนแต่พูดน่ะบ้วยบ้วยอยู่ดอก แม่พูดบ่เคยกินอันเฮ็ดเฮ็ดป่นหรือว่าเฮ็ดแจ่วแบบนี้จักเทื่อตัวที่นายเคยแต่แบบเอาะใส่หน่อส้ม เอาะใส่หน่อไม้ส้มแล้วก็เฮ็ด ทอดแล้วเอามากินเลย แต่บ่ได้ตำนั่นนี่จักเทื่อเนาะ
กับถ้าจำเนื้อเขาว่า เฮ็ดสา
อันนี้เฮ็ดซา
อันนี้เนี่ยเฮ็ดสาเขาว่า
เฮ็ดซา
อืมคือเดี๋ยวเราเฮ็ดกันเล่นนี่ เอามาเฮ็ดสากันเล่น
เออ เฮ็ด
เอา
เฮ็ดซาที่นายใช่ป่ะ
อืมเอามาคั่วแล้วก็ พัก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  เอาพอหอมพอแห้มเซอ
พักพักพักเอามาหอมพยายามเซอร์เฮ็ดคือลาบนี่
อืมให้สลับ
โต๊ะนี่มีงามอยู่ไหม
มันจะยาวนี่เดือนแปดเดือนเก้านี่ขึ้นไปฮอด
พอเดือน
เดือนสิบ แล้วก็เม็ด
อืมเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบ
อืม
เดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบ เดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบ สี่เดือน จะได้กินโตโตจีน่ายเนาะ ไปสองคุด
สอกขุดก็ได้มวยเมื่อยว่าขุดกิน มันแม่นว่าตัวใดมันก็จะอยู่ตื่นตัวใดก็อยู่เลิก
ไปขุดทางเลยแต่ไม่มี
ๆให้เรา
ให้เรา
อืม
อยู่เฮามีอ่ะหรือว่าเอาไปสองเมืองยังมี
มีก็น้อยอยู่ห่าง ใกล้ๆนะหลักเก้าหลักเก้ากา หลักสิบเอ็ดสิบสองคนเข้าไป
ทางดู
คุณ
ทางอันไปเวียงหั่น
อืม บ้านห้วยหินดำ
โอ้ยไปไกล ขี่รถไปกี่กิโลแม่
สิบ สิบหรือสิบสองกิโล
สิบสิบสองกิโลทางงามบ่
ทางงามก็สิบสองกิโลแล้วก็ไปทางหาย ยางคนผู้ลงหวย
แม่ลูกกินข้าวกับเม็ดติด <laughs> ไม่ให้ตุ้ยได้ยังไง
กินเต็มพลังเนาะ
กินต่อมา
บ่มีเติมพลังกับบ่มีอัน เพื่อมีเฮียง
ปั่นปั่นรถเนาะ
อืม
ต้องเติมน้ำมัน <laughs> คนก็เติมพลัง
เติม เติมน้ำมันอ่ะ
อืม ทุกคนมาเด้อมาเด้อ รอเบิดเลยได้
ในสุดจะเบื่อจะบวยเนี่ย
เออแบบพูดสกินจะบวยจะบวยบายอ่ะ
กินบ้าแบบนี้จังเสียบกินเจียว
ทุกคนขอตัวไปกินข้าวกันเลย น่าจะอิ่มแล้ว <laughs> มันเป็นต้องขอตัวไปกินข้าวแล้วน่าจะอิ่มแล้ว <laughs> คลิปนี้ก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะทุกคนฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตู้เห็นคลิปต่อไปเลยนะบ๊ายบาย